ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูล 6 คาราบัก 0 โดดเด่นทุกคนตัดเกรดนักเตะหงแดงถล่มคู่แข่งศึก UCL พลพรรคหงแดงลิเวอร์พูลสวมบทเครื่องจักรสีแดงไล่ถลุงคาราบักยับไม่นับญาติ 6-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดสุดท้ายโดยงานนี้เฟอร์กิล ฟาน ไดค์โชว์ฟอร์มแกร่งทั้งเกมรับและรุกขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ผลงานน่าประทับใจสำหรับโดมินิก โซโบสไลมาตรฐานการเล่นนับวันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆตัวจริงอลีสซง เบ็คเกอร์ 6 คะแนนมีจังหวะให้ต้องออกแรงเซฟแค่ครั้งเดียวในครึ่งแรกหลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรมากนักเจเรมี่ฟริมปง 5 คะแนนขยันวิ่งตั้งแต่เริ่มเกมแต่น่าเสียดายที่ดวงแตกบาดเจ็บตั้งแต่ 2 นาทีแรกจนต้องโดนเปลี่ยนตัว ไรอันกราเฟนแบก 7 คะแนนสวมบทเซนเตอร์แบ็กจำเป็นได้อย่างเนียนกริบประสานงานกับฟาน ไดค์ลงตัวตัดบอลดีและหาโอกาสเปิดบอลสวนกลับเร็วเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ 8.5 คะแนนกลับมาเรียกฟอร์มเก่งได้อีกครั้งแข็งแกร่งในเกมรับสกัดบอลแม่นยำที่สำคัญมีส่วนในการแอสซิสต์ถึง 3 ประตูแอนดรูโรเบิร์ตสัน 7 คะแนนขยันเติมเกมรุกอย่างต่อเนื่องส่วนเกมรับไม่มีอะไรให้ต้องรับมือมากนักอเล็กซิส แมค อัลลิสเตอร์ 8.5 คะแนนคุมเกมแดนกลางได้อยู่หมัดจัดการเหมา 2 ประตูและเกือบทำแฮตทริกได้แต่น่าเสียดายที่ดันยิงแป๊กการครองบอลเหนียวแน่นและพยายามสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมเสมอโดมินิก โซโบซไล 8 คะแนนฟอร์มสุดยอดทั้งเกมรุกและเกมรับคอยทำหน้าที่เชื่อมเกมและทำหน้าที่บัญชาการเกมในแผงมิดฟิลด์รวมทั้งมีชื่อทำแอสซิสต์ให้โมซาลาห์ ฟลอเรนเวียต 8 คะแนนผลงานโดดเด่นไม่มีที่ติสร้างปัญหาแนวรับทีมเยือนได้ตลอดการยิงประตูเฉียบขาดมีจังหวะสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมหลายครั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ 7 คะแนนช่วงครึ่งแรกฟอร์มติดติดขัดขัดไปบ้างแต่หลังจากนั้นก็ยกระดับผลงานได้ดีขึ้นความคล่องตัวผสมความเก๋าเกมทำให้แนวรับคาราบักปั่นป่วนจังหวะยิงฟรีคิกสุดเฉียบคมอูโกเอกิติเก้ 8 คะแนนมีส่วนกับ 2 ประตูในครึ่งแรกและยังมีโอกาสยิงประตูหลายครั้งจังหวะจบสกอร์ครึ่งหลังแสดงให้เห็นถึงความสามารถเฉพาะและความแข็งแกร่งโกดี้กาโป 6.5 คะแนนมีจังหวะทำประตูหลายครั้งแต่ขาดความแม่นยำบางครั้งก็ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูแต่ผลงานโดยรวมถือว่าน่าพอใจ ตัวสำรองที่ได้ลงสนามวาตารุเอนโดแทนเจเรมี่ฟริมปงนาทีที่ 4 7 คะแนนทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเติมเต็มตำแหน่งแบ็คขวาได้อย่างสมบูรณ์แบบบางจังหวะขึ้นมาทำเกมลุกร่วมกับซาร่าและมีส่วนเกี่ยวข้องกับจังหวะที่แม็กอลิสเตอร์ยิงประตูที่ 2 ของเขาริโอเอ็นกูโมฮาแทนฟลอเรนเวียสนาทีที่ 67 6 คะแนนขยันวิ่งใช้ความสามารถเฉพาะตัวและความเร็วให้มีประโยชน์เทรไนโอนี่แทนอูโกเอกิติเกนาทีที่ 67 6 คะแนนลงมาช่วยทำให้แผงกลางมีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นคอยพักบอลและคุมจังหวะเกมเฟเดริโกเคียซ่าแทนโคดี้กักโปนาทีที่ 74 7 คะแนนมุ่งมั่นเต็มที่พยายามยิงประตูทุกโอกาสที่มีและประสบผลสำเร็จในที่สุด อามาล่านาโลแทนโดมินิกโซโบสไลนาทีที่ 75 6 คะแนนทำให้เกมรับเหนียวแน่นรับบทบาทตัวปิดเกม อย่างโหด ฟาน ไดค์เซนเตอร์แบ็กคนแรกทำ3แอสซิสต์ UCL เกมนี้หงแดงการันตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้แบบสบายๆ แม้จะต้องเสียเจเรมี่ฟริมปงตั้งแต่นาทีที่ 4 ซึ่งยิ่งทำให้ปัญหาแนวรับของอาร์เนอร์ สล็อตดูน่าหนักใจขึ้นไปอีก ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลมีปัญหาผู้เล่นแนวรับบาดเจ็บหลายรายทั้งโจโกเมสและโจนี่เลโอนี่ขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้ลาพักด้วยเหตุผลส่วนตัว ส่งผลให้ไรอันกราเฟนแบกถูกจับไปยืนเซนเตอร์แบ็กแบบจำเป็น ซึ่งก่อนเกมก็มีคนแอบกังวลกันว่าแนวรุกของคาราบักที่ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำอาจจะฉวยโอกาสจากตำแหน่งที่ไม่ถนัดของมิดฟิลด์รายนี้ได้แต่สิ่งที่หลายคนกลัวกลับไม่เกิดขึ้นลิเวอร์พูลคุมสถานการณ์ได้หมดและจบเกมแบบไม่เสียประตูเลยขณะเดียวกันฟาน ไดค์ในฐานะปราการหลังดัตอีกคนก็มีผลงานโดดเด่นไม่แพ้กันแม้กัปตันทีมวัย 34 ปีจะไม่ได้มีชื่อเป็นผู้ทำประตูในเกมนี้แต่ก็เกือบยิงได้จากลูกเตะมุมหลายครั้งถามว่าบอลเฉียดเป้าไปนิดเดียวอย่างไรก็ตามฟาน ไดค์กลับกลายเป็นจอมแอสซิสต์ของทีมทำไปถึง3แอสซิสต์จากทั้งหมด 6 ประตูของลิเวอร์พูลประตูแรกมาจากจังหวะโหม่งกดลงพื้นของเขาที่อเล็กซิสแมค อัลลิสเตอร์ตามโขกจ่อๆเข้าไปก่อนที่ในครึ่งหลังจะเป็นบอลจ่ายของฟาน ไดค์ที่สาดยาวให้อูโกเอกิติเก้หลุดไปยิงประตูที่ 4และในช่วงท้ายเกมเขายังดันตำแหน่งขึ้นสูงก่อนจ่ายให้เฟเดโกเคียซ่าหลุดเข้าไปปิดกล่องยิงตุงตาข่ายไปแบบง่ายๆที่น่าสนใจคือนี่ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนลีกที่เซนเตอร์แบ็กสามารถทำได้ถึง3แอสซิสต์ในเกมเดียวผลงานชิ้นนี้น่าจะช่วยปิดเสียงวิจารณ์ที่มีต่อฟาน ไดค์ได้ไม่น้อยหลังจากเจ้าตัวเพิ่งทำพลาดหลายครั้งในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้บอร์นมัธเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและฟอร์มโดยรวมในฤดูกาลนี้ก็มักถูกมองว่าต่ำกว่ามาตรฐานเกมหน้าของลิเวอร์พูลจะกลับไปเตะในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญโดยจะเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ ส่องฟอร์มฟาน ไดค์เกมไล่ต้อนคาราบักลงเล่น 90 นาที สัมผัสบอล 83 ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 4 ครั้ง ชนะการดวลลูกกลางอากาศ 100% 4 จาก 4 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 88% 64 จาก 73 ครั้ง สร้างโอกาส 3 ครั้ง ยิงรวม 4 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 1 ครั้ง เคลียร์บอล 4 ครั้ง แอสซิสต์ 3 ครั้ง เรตติ้งจากเว็บไซต์ whoscore.com 8.68 เต็ม 10 ฟอร์มของฟาน ไดค์ในแมตช์นี้ต้องยอมรับว่าโดดเด่นมากๆ และทำให้เขากลายเป็นเซนเตอร์แบ็กคนแรกที่สามารถทำ3แอสซิสต์ในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีก ซึ่งผลงานแบบนี้สาวกเดอะค็อปคงคาดหวังเห็นเขาทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในเกมพรีเมียร์ลีกด้วย ปฏิกิริยาอาร์เนอร์ สล็อตในงานแถลงข่าวชัยชนะเหนือคาราบักการผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายและอัปเดตสภาพความฟิตอาร์เนอร์ สล็อตแสดงความพอใจที่เห็นลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างครบเครื่อง เอาชนะคาราบัก 6-0 และยืนยันการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ชัยชนะเมื่อคืนวันพุธทำให้หงส์แดงจบอันดับ 3 ในรอบลีกเฟสและได้รับรางวัลเป็นการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยไม่ต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟต่อไปนี้คือสรุปสิ่งที่สล็อตกล่าวในงานแถลงข่าวหลังเกม ว่าด้วยการจบอันดับ 3 ในรอบลีกเฟสและการผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย นี่คือสิ่งที่คุณต้องการตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลแชมเปี้ยนลีกคุณอยากจบอยู่ใน 8 อันดับแรกแน่นอนว่ามันช่วยได้มาก เพราะคุณข้ามไปได้ 1 รอบ และบางครั้งในรอบนั้น คุณอาจต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งมาก ซึ่งก็เห็นได้จากทีมที่คุณเพิ่งพูดถึงไป ดังนั้นเราดีใจที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแค่ 2 ปีก่อน เราเคยต้องไปเล่นยูโรปาลีกและตกรอบก่อนรองชนะเลิศด้วยน้ำมือของอาตาลันตา ดังนั้นการได้อยู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย 2 ฤดูกาลติดต่อกัน และฤดูกาลที่แล้วเรากระหายความสำเร็จมาก ฤดูกาลนี้เราก็จะกระหายมากเช่นกันอย่างแน่นอน ว่าด้วยการเล่นได้ดีขึ้นในทั้งสองกรอบเขตโทษ มันเป็นพัฒนาการที่เห็นได้ชัด เราให้ความเคารพทีมที่เจอในคืนนี้อย่างเต็มที่ แต่ผมคาดว่านิวคาสเซิลจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าคาราบัก แม้ว่าคาราบักจะแสดงให้เห็นในฤดูกาลนี้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากก็ตาม ถึงอย่างนั้นเราแทบไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งเลย แทบไม่มีช่วงเวลา 6 7 หรือ 8 นาทีที่อีกฝ่ายเล่นได้ดีกว่าเรา ซึ่งปกติแล้วในเกมของเรา มักจะมีช่วงที่คู่แข่งเหนือกว่า และเราก็มักจะเสียประตูในช่วงนั้น แต่วันนี้เราทำให้แน่ใจว่าไม่มีนาทีไหนที่คู่แข่งเล่นดีกว่าเรา และนั่นช่วยได้มาก ผมคิดว่าลูกตั้งเตะมีบทบาทสำคัญมากในเส้นทางแชมเปี้ยนลีกของเราจนถึงตอนนี้ รวมถึงในคืนนี้ด้วย เพราะประตู 1-0 มาจากลูกตั้งเตะ และประตู 3-0 ก็เช่นกัน มันทำให้ภาพรวมและบรรยากาศของเกมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทันใดนั้นคุณนำอยู่ 3-0 และโดยทั่วไปผู้คนจะรู้สึกเป็นบวกมากกว่าการนำแค่ 1-0 ผมพอใจกับเกมของเรามาก เรามีความเฉียบคมในทั้งสองกรอบเขตโทษ แม้ว่าหลังจากนำ 2-0 แล้ว ผมคิดว่าเรามีโอกาสหลายครั้งที่จะยิงเพิ่มเป็น 3-0 ก็ตาม แต่เราแทบไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งเลย และในนาทีที่ 92 คุณจะเห็นได้ว่าตอนที่พวกเขาได้สวนกลับ แทบจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในครึ่งหลัง เราทุ่มเทแค่ไหนในการวิ่งไล่กลับมาป้องกัน เฟเดริโก เคียซ่าหมายเลข 9 ของผม ยังลงมาช่วยป้องกันอยู่ในกรอบ 6 หลา ผมเคยพูดไปไม่นานนี้ว่าหากเราพัฒนาในทั้งสองกรอบเขตโทษได้ มันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับทุกทีมที่จะเจอกับเรา แต่การแสดงให้เห็นแค่ครั้งเดียวมันยังไม่พอ เราต้องทำแบบนี้ให้ได้อย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ว่าด้วยการบาดเจ็บในทีมและความเป็นไปได้ในการมองหาตัวเลือกฉุกเฉินหรือยืมตัวในตลาดนักเตะในฐานะสโมสร เรามักจะตัดสินใจในสิ่งที่เราอย่างน้อยก็คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาด เราไม่ได้มองแค่ระยะสั้น แต่ยังมองระยะยาวและระยะยาวกว่านั้นด้วย นั่นคือเหตุผลที่เรามักจะเซ็นสัญญานักเตะอายุน้อย นักเตะที่มีคุณภาพสูง แต่ยังสามารถพัฒนาได้ และตอนนี้เราก็เห็นพัฒนาการนั้นจากบางคนแล้ว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่ามีนักเตะที่เราคิดว่าสามารถช่วยทีมได้หรือไม่ และถ้ามีเราสามารถจ่ายไหวหรือเปล่า และมันจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตระยะยาวด้วยหรือไม่ เพราะนักเตะของเราก็จะทยอยกลับมาจากอาการบาดเจ็บเช่นกัน ผมเคยบอกไปแล้วว่าเราไม่ได้มีขุมกำลังแบบที่มีแบ็คขวา 4 คน กองกลาง 12 คนและกองหน้าเบอร์ 9 อีก 3-4 คน มันไม่ได้ทำงานแบบนั้นที่นี่ ดังนั้นเราต้องทำในสิ่งที่ฉลาด ทั้งเพื่ออนาคตอันใกล้และอนาคตที่ไกลออกไป ตอนนี้ขอดูอาการของเจเรมี่ฟริมปงก่อน บางทีเขาอาจจะยังลงเล่นไม่ได้ในวันเสาร์ แต่ก็อาจจะพร้อมในอีก1หรือ2วันถัดไป ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงที่มีแข่งสัปดาห์ละ1นัด ซึ่งโดยปกติแล้วน่าจะช่วยลดอาการบาดเจ็บได้ แต่คุณก็ไม่อาจแน่ใจได้อยู่ดี ว่าด้วยโอกาสที่โจโกเมสหรือเคอร์ติสโจนจะกลับมาลงสนามพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ เคอร์ติสป่วยดังนั้นเราต้องรอดูอาการว่าจะพัฒนาไปในทิศทางไหน ส่วนโจอาจจะยังตึงๆอยู่ ผมหวังและคาดว่าจะมีอีบูโกนาเต้กลับมาแต่ยังไม่สามารถรับประกันได้ อย่างไรก็ตามเรากำลังหวังว่าอีบูจะกลับมาพร้อมทีม ส่วนโจยังน่าจะตึงอยู่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ